ครับ ก็เรียนท่านรองผู้อำนวยการอีกครั้งนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้อำนวยการปราโมทจุนเพชร กับประธานศูนย์เครือข่ายชยาหนึ่งนะครับ ก็ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้อำนวยการทุกโรงนะครับ แล้วก็คณะครูนะครับที่มากันที่มาให้การอบรมในครั้งนี้นะครับ ให้เกียรติกับทางห้วยตาหมิงและครูเครือข่ายนะครับ ก็ดังที่ท่านรองกล่าวไปแล้วนะครับ เป็นการต้อนรับการปฏิรูปนะครับ ถือว่าเราเรา เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมกับคุณจอร์จนะครับ ทำเมมโมมาเก้ารุ่นที่โรงเรียนบ้านยางนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ประทับใจไม่ชื่นใจเท่ากับรุ่นนี้ นะครับ ที่ผ่านมาอายุเฉลี่ยของผู้เข้าอบรมก็ สามสิบ อัพ นะครับ รุ่นนี้ก็เฉลี่ย ยี่สิบ กว่า คืออายุที่เหลือจะเกษียณนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะคณะวิทยากรเดินทางมาเมื่อวานนะครับ เดินทางมาเมื่อวานเมื่อคืนก็ เราเราหาข้อมูลของสุราษฎร์สองกันตีสามนะครับ เพื่อใช้ในการอบรมครั้งนี้ นะครับ ก็คงคงไม่เสียเวลามากมายนักนะครับ ในการอบรมครั้งนี้ก็มีการถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านเว็บไซต์ชัยยะหนึ่ง ดอท คอม นะครับ ถ้าประสานงานกับทางโรงเรียนได้ ก็ให้ทางเรียนเปิดไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้พอบอกว่ามีการถ่ายทอดสดก็เริ่ม เอาอะไรมาแต่งหน้าแต่งตากันแล้วนะครับ ครับ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นเป็นการ ดำเนินการในส่วนของการอบรมครับ ขอขอบคุณครับ